สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาคาดการณ์นะครับ เกี่ยวกับตัวละครใหม่นะ ที่จะเข้าในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็บอกก่อนเลยว่า ไม่ได้เป็นความคิดของผมนะ ผมก็ไปเจอมาจากพวกเมืองนอกเขานะครับ ในทวิตของพวกฝรั่งเขานะไอ้พวกฝรั่งนี่แม่งก็เก่งนะ ไปขุดไปค้นมาจนเจอนะครับ เออ ก็คือว่าเรื่องของเรื่องเลยนะครับ ทางเพจ Dragon Ball Legends นะครับ ได้มีการโพสต์รูปนะครับ เกี่ยวกับคำใบ้นะ ซึ่งน่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็นรูปรถสีเขียวนะครับ แล้วก็มีเหมือนไฟยิงออกมา เออ เป็นแสงไฟออกมานะครับ ซึ่ง เอ่อ ทางทวิตที่ผมได้ไปเห็นเนี่ยนะครับ แต่ผมจำชื่อทวิตแม่งไม่ได้แล้วพอดีว่าเลื่อนๆดูแล้วแบบมันไปเจอไง <laughs> ก็เขามีการแปะรูปนะ แปะรูป เอ่อ piccolo ตัวสีเขียวตอนสู้กับโกคูนะครับกำลังยิงลำแสงอยู่นะครับ ซึ่งรถสีเขียวก็หมายถึง piccolo นะครับ รถสีเขียวหมายถึง piccolo นะครับ ส่วนแสงสีแดงก็คือไฟทางนั่นแหละนะครับ ก็เป็นการคาดเดานะครับ ว่าตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าเนี่ยจะเป็น piccolo นะครับ อาจจะเป็น piccolo ตอนสู้กับโกคูในศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ หรือนะครับ หรืออาจจะเป็นคิง piccolo นะครับ ตัวพ่อ เพราะว่าไอ้คิง piccolo ตัวพ่อเนี่ย มันก็เคยมีการยิงลำแสงแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าภาพภาพนี้ไม่ได้เป็นจากอนิเมะนะ เป็นภาพในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะ ซึ่งคือมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบมีท่าที่ยิงแสงนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะผมอยากให้เป็นคิง piccolo มากกว่า <laughs> อยากให้เป็นคิง piccolo ระดับ Ultra มากกว่านะครับ เพราะว่าผมผมมีความรู้สึกว่ามันคือมันดูโหดอะ <laughs> หน้าตาดูชั่วร้ายดีนะ เออ คืออยากให้มันเป็นตัวแบบตัวเก่งๆบ้างนะครับ เป็นคิง piccolo ก็คือเพราะว่าไอ้คิง piccolo เนี่ยมันก็ถือได้ว่าเป็น last boss ในความทรงจำของหลายๆคนอีกหนึ่งตัวนะ เป็นบอสใหญ่อีกหนึ่งตัวที่แบบเอาลงยากมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ ถ้าเรานึกถึงภาคเด็กอะเราก็นึกถึงไอ้ตัวนี้แหละเป็นเป็นตัวแรกใช่ไหมเออไอ้ตัวไอ้ตัวบอสใหญ่อะนะสำหรับคิง piccolo เนาะส่วนระดับนะครับ จะเป็นระดับอะไรนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นสองระดับนะ ไม่ Legend Limited ก็ Ultra นะครับ แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นตัว Ultra มากกว่า เพราะว่า Legend Limited เนี่ย มันติดติดกันสามตัวแล้วนะครับ เซล โกคูไซย่า แล้วก็โกคูเด็กนะครับ ส่วนตัว Ultra เนี่ย ทิ้งไปพักนึงแล้วนะครับ ห่างไปพักนึงแล้ว ตั้งแต่เอ่อเบเบจิโตะบูตอนครบรอบห้าปี แล้วก็ไม่มีตัว Ultra โผล่มาเลยนะครับ ซึ่งผมคาดว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็น piccolo จูเนียร์นะครับ ตัวลูกหรือจะเป็นคิง piccolo ตัวพ่อเนี่ย น่าจะเป็น Ultra มากกว่า Legend Limited ส่วนไลฟ์สด ไลฟ์สดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวันอังคารที่ที่กำลังจะถึงเนี่ย จะมีไลฟ์สดเปิดเผยตัวละครแล้วก็ตู้จะมาในวันพุธเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นลงเห็นลิงก์อะไรนะ หรือตอนที่ผมอัดนี่ลิงก์มาแล้วอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เออ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คิดว่าจะเป็นตัวแบบไหนครับ คิดว่าจะเป็นคิง piccolo หรือจะเป็น piccolo จูเนียร์ตัวลูก นะครับ หรือ คิดว่าเป็นตัวระดับไหนครับ เป็น Ultra หรือเป็น Legend Limited ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ หรือใครมีความคิดเห็นที่แบบแตกต่างก็เมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ